โอ้โหรางวัลก้อนโตครับวัยรุ่นเมกาทุกคนดูดิครับรางวัลก้อนโตครับทุกคน โอ้โหรางวัลเมกาแล้วครับตอนนี้นะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนดูนะครับโย นะครับนี่นะครับโอ้โหรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์เลยนะครับ 3,000 นะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนดูนะครับ นี่นะครับดูเอาเป็นแบบอย่างได้นะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็ไปหาเล่นกันได้ที่ค่าย PG เลยนะครับผม
น้องอย่างกูอะถั่วดำไม่ต้องลอดช่องอย่างเดียวกูก็เสียวไล่สัตว์โอ้โห
คำเตือนเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรปั่นจักรยานในการรับชมนะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพี่หมู EP ที่ 11 แล้วนะครับ ทุกคนก็กราบขอบคุณนะครับที่มาถึง EP นี้นะครับ ทุกคน วันนี้นะครับก็จะพาวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับ มาเล่นหนูโชคลาภนะครับ หรือว่าเกมเจอรี่นะครับตั้งชื่อให้นะครับหนูเจอรี่นะครับนะครับ มาครับนี่ครับ นะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนดูนะครับ เกมนี้นะครับ นะครับว่า <coughs> มันจะเป็นยังไงนะครับ เนื้อเกมนะครับทุกคนอย่างแรกนะครับ เข้ามาปุ๊บเราก็ต้องมาซาวดู bet กันครับทุกคน bet ต่ำเท่าไหร่ bet ต่ำอยู่ที่1 บาทนะครับ bet สูงอยู่ที่ 5,000 นะวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับตรงนี้ พี่หมูจะมาเล่น bet 50 บาทนะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับนี่ครับ bet 50 บาทนะครับ ไปครับสตาร์ทเริ่มแรกครับ let's go ไปครับวัยรุ่นเมกาทุกคนครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมที่เราจะรวยกันหรือยังครับทุกคนอ้าวโยชิคโบโยชิคโบโยโย นะครับ สาระอยู่ตรงไหนครับโยสาระอยู่ตรงไหนครับโย คือเกมอย่างนี้มันไม่มีสาระโย โย แต่เข้ามาในช่องนี้มันก็ไม่มีสาระโย มีแต่ความขำความสนุกความเฮฮาโยอาบิสโกโบโยนะครับทุกคนนะครับ ไปต่อครับอ๋อยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหนูนะครับถืออะไรวะเนี่ยถือเหมือนถือทองอะไรอยู่สักอย่างนะครับ ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยนั่นแน่ เอฟเฟกต์ซูมเข้าซูมออกอย่าเควัยรุ่นอเมริกาเป็นไงชอบหรือเปล่าชอบหรือเปล่า <laughs> ชอบไปก้าวร้าวใช่อย่างนี้นะครับทุกคนวัยรุ่นอเมริกาทุกคนครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่หมู EP ที่ 11 นะครับโย วันนี้มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงหรือจะไม่ได้ตังค์โย <laughs> นะครับไปต่อเฮ้ยนี่นะครับ ก็จะมีหนู มีถั่วนะครับ มีประทัดแล้วก็มีซองแดง แล้วก็มีถุงเงินนะครับ แล้วก็มีส้มหยุดเฮ้ยได้หนูสองตัวโอ้ยรางวัลก้อนโตครับวัยรุ่นอเมริกาทุกคนดูดิครับรางวัลก้อนโตครับทุกคน โอ้โหรางวัลเมกาแล้วครับตอนนี้นะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนดูนะครับโย นะครับนี่นะครับโอ้โหรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์เลยนะครับ 3,000 นะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนดูนะครับ นี่นะครับดูเอาเป็นแบบอย่างได้นะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็ไปหาเล่นกันได้ที่ค่าย PG เลยนะครับผม
น้องอย่างกูอะถั่วดำไม่ต้องลอดช่องอย่างเดียวกูก็เสียวไล่สัตว์โอ้โห
นี่นะครับเกมนี้จะอยู่ในค่าย PG นะครับทุกคน วัยรุ่นเมกาทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับเกมแบบนี้นะครับต้องรีบไปหาเล่นกันแล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นนะครับพี่หมูไม่แนะนำให้เล่นนะครับทุกคนวัยรุ่นเมกาทุกคนต้องไป ศึกษามาก่อนที่จะเล่นนะครับส่วนใครที่ไม่เคยเล่นก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับแต่ใครที่อยากเล่นจริงๆก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับ เป็นไงครับ150แล้วครับไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
มิตรชีวิตเกินร้อย
มัน M150 ถูกไหมวะ โยเอเดโยวิจิกโบโยจิกโบโยนะครับรางวัล 3,000 บาทนะครับเมื่อกี้นะครับทุกคน ไปกันต่อครับวัยรุ่นอเมริกาทุกคนครับจังหวะนี้เราจะรอเลยครับผมโอ้โหนี่ครับสปิริตมาเต็มนะครับฟิลมาเต็มร้อยนะครับทุกคน ครับไปแล้วครับ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท 30 บาทนะครับเมื่อกี้เห็น30 บาทนะนะครับวัยรุ่นอเมริกาทุกคนนะครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกด subscribe ให้พี่หมูด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพี่หมูนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากให้พี่หมูเล่นเกมไหนนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับหรือว่าใครมีเทคนิคดีๆแนะนำพี่หมูก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน วัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับห้ามพลาดนะครับกับเกมนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับทุกคน ไปกันต่อครับจังหวะนี้ครับไม่ต้องรีรอแล้วครับผม ไปครับปั่นไปเรื่อยๆเอาเอฟเฟกต์มาแล้วซูมซูมนะครับหนูกระโดดขึ้นไปอยู่บนหลังคาครับจังหวะนี้นี่คืออะไรนะครับ ถ้าเราหมัดปั่นไม่เข้านะครับมันก็จะให้เราปั่นไปเรื่อยๆครับทุกคนแบบมันไม่มี limit นะครับทุกคนนี่นะครับมันต้องให้แบบว่าสองแถวอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่นะครับถ้าแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับทุกคนเราก็ปั่นปั่นปั่นไปครับเราต้องให้ได้ถุงเงินหรือถุงทองถุงอะไรหรือประทัดอย่างนี้นะครับมันต้องได้ประทัดอย่างนี้นะครับทุกคนมาดูกันเราได้เท่าไหร่750นะครับทุกคน โอ้โหเป็นไงครับวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับดูนะครับนี่นะครับพี่หมูนะครับระดับพี่หมูเขาเรียกหัวจ่ายนะครับทุกคน รู้จักว่าวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับรู้จักพี่หมูไหมนะครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับมาเต็มแล้วครับเอฟ ฟิลมาเต็มแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้โหได้ทัวร์นะครับ นี่นะครับถ้าเราหนูมันแบบว่าหนูมันกระโดดขึ้นไปบนหลังคาอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบว่าแบบว่าไอ้นี่นะครับทุกคนดูนะครับดูนะครับมันกระโดดขึ้นไปอีกแล้วครับทุกคนมันขึ้นไปบนหลังคาอีกแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับทุกคนมันต้องให้ว่าสองฝั่งมันเหมือนกันนะครับถ้าได้ส้มก็ต้องเป็นส้มอย่างนี้นะครับทุกคนมาดูกันเลยได้เท่าไหร่นะครับ250 บาทครับ สมหยุด หยุดโดยไม่มีขวางกั้นนะครับทุกคนโอ้โหเป็นไงครับนี่นะครับ นะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับห้ามพลาดเกมดีๆแบบนี้นะครับโอ้โหเป็นไงครับทุกคนนี่ครับ ไปกันต่อครับจังหวะนี้นะครับพี่หมูไม่รีรอแล้วครับตอนนี้นะครับบวกมาแล้วนะครับพี่หมูบวกมา 5,000 กว่าแล้วนะครับ นะครับไปกันต่อครับจังหวะนี้นะครับ โหหอบแดกเลยนะครับโย้ยมาอีกแล้วครับทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาซะเมื่อไหร่นะครับทุกคน ไม่ <laughs> เป็นไรครับไปกันต่อครับจังหวะนี้ นะครับไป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 โอ้ ได้มาอีก300 บาทครับทุกคนได้มาอีก300 บาทครับ โอ้ยังครับผมยังครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไปครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ50 บาทนะครับ ไปอีกแล้วครับทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วหนูกระโดดขึ้นไปอยู่บนหลังคาครับผมจังหวะนี้นะครับอ้าว นี่นะครับมันก็จะหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนะครับเห็นไหมครับข้างล่างมันก็จะเขียนบอกไว้นะครับว่าหมุนจนกว่าจะชนะนะครับทุกคน เห็นไหมครับมันก็จะต้องปั่นไปเรื่อยๆครับปั่นไปเรื่อยๆนะครับปั่นไปเรื่อยๆครับปั่นปั่นปั่นโยปั่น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 โย ปั๊ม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 นะครับเอ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนได้มา450 บาทแล้วครับ เป็นไงล่ะครับนี่ครับ450นะครับระดับพี่เขาเรียกหัวจ่ายนะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนดูไว้นะครับ ก็ขอย้ำไว้อีกทีนะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้พี่หมูด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด EP 12 นะครับครั้งหน้ามาดูกันว่าพี่หมูจะเล่นเกมอะไรนะครับส่วนใครจะให้พี่หมูเล่นเกมไหนนะครับก็คอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือจะให้เล่นเทคนิคไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ พี่หมูแบบว่าเปิดเสรีให้เลยครับผมทุกคนใครอยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์เข้ามาเลยครับคอมเมนต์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 เข้ามารัวๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมูจะไล่ตอบทีละคนให้เลยนะครับทุกคนวัยรุ่นเมกาทุกคนห้ามพลาดนะครับ ไปกันต่อครับจังหวะนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะได้หรือไม่ได้นะครับทุกคน นี่นะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ น่าจะ โย น่าจะ เอเบโยโยเอ็นจะ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยมาแล้วซูมเข้าแล้วก็ซูมออก <laughs> ซูมเข้าแล้วก็ซูมออกนะครับเมื่อกี้นะครับทุกคนไปต่อครับจังหวะนี้นะครับ ก็ปั่นไปกันไปเรื่อยๆครับทุกคนปั่นกันไปเรื่อยๆครับ ไปครับไปครับไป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 นะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาที่เราจะไม่ได้อะไร ก็แบบว่ามันได้เวลาที่โอมต้องไปนะครับทุกคน <laughs> นะครับ ไปกันต่อครับจังหวะนี้นะครับ ทุกคน เอาหนูสามตัวนะครับ หนูสามตัวนะครับ หนูสามตัว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับกับ EP ที่ 11 นะครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่หมู อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ วันนี้พี่หมูก็ได้ฤกษ์ดียามดีครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าขอตัวลาไปก่อนนะครับวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับ สวัสดีครับวัยรุ่นเมกาทุกคน อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ